ผู้ชายไม่มุดหัวนะ ผู้ชายหัวชี้ไปข้างนอก
คอสั้นเลย
ต่อไปวันทาเอ้ยอัญชลี วันทา วันทาผู้หญิง เอาอภิวาท สมมติว่าครบ3 ครั้ง
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ถ้าจบที่ท่าอะไร
อัญชลี
เรียนกับใครจบอัญชลี เรียนกับใคร เดี๋ยวโอเคแล้วจบท่าไหน
เดี๋ยวคุณเรียนสอนแล้วจบท่าไหน
การแบบเป็นจางข้าพเจ้าจบที่ท่า วันทา จบท่าวันทาจบยังไง วันทา จบท่าวันทาว่าไงอภิวาทไง อภิวาทไง
ครูหล่อแต่ว่า มันจะ2 นาทีแล้ว ออกเลยไหมมันจะ2 นาทีแล้ว
จบท่าวันทาทำไงเอาวันทา โน้มตัวอย่าง ยื่นไปข้างหน้าวันทา แล้วก็เอามือลง เอาใครยังไม่ได้ ต่อไปเข้าไหว้ เขาเรียกว่าไหว้3 ระดับแต่มีกี่ท่า มีกี่ท่า สี่เรียงกับใคร
ครูเคนลาว
เรียกครูเคนเรียกใคร
ครูทราย
เขาเรียกว่าไหว้3 ระดับแต่มีทั้งหมด5 ท่าท่าที่1คือใครคือท่าอะไร ท่าเทพ ไหว้เทพบุตรไม่เคยสอน อันนี้หนึ่งว่าเขาบอกว่าแล้วนั่งกลาง
ไหว้พระ
ไหว้พระ ได้ลำดับที่1พระอย่างเดียวหรือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างเดียวต่อไปลำดับที่2ไหว้ใคร
ผู้มีพระคุณ
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลำดับ3ไหว้ใคร ไหว้บุคคลทั่วไปหรือว่าแก่กว่าเราไม่เยอะ ต่อไปสี่
ไก่ไว้ต่อ
ไหว้รุ่นเดียวกันห้า รับไหว้ ตกลงมีกี่ท่าน นี่เหลือสองเมื่อกี้ ซอย23นี่วางระเบิด อ้าว ไหว้สามระดับทั้งหมดมี5ท่าอ๋อท่าที่หนึ่ง พนมมือระหว่างอกนิ้วไม่แตกหน้าตรงไปข้างหน้าหนู ผู้หญิง
ในนี้เป็นลม
ยื่นขาที่ถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว ยื่นไปข้างหลัง ข้างหลังตรงๆนะ ยื่นไปข้างหลังเฉยๆไม่ใช่พอยื่นไปข้างหลัง อะไร ไปอีก ไปเพื่อค้ำยันถ้าไปนิดเดียวเวลาเราย่อ อ้าวดูผู้หญิงก่อนอ้าวขั้นตอนต่อไป หัวแม่มืออยู่ที่ไหน อยู่ที่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้หน้าไปกับหน้าผากอ้าวเริ่มย่อลงไปสุดเลย
สั่นสั่นสั่น
ดูนี่คือไหว้ลำดับที่หนึ่ง แล้วทำไมเป็นอะไรหรือเปล่า นี่ไหว้ลำดับที่หนึ่งคือไหว้พระหรือ
อีบอง
ทำไมอ่ะ
มันตัน
ไหว้ลำดับที่หนึ่งก็คือไหว้พระหรือว่าไหว้อะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเอาลุกขึ้น
ลงไปคุกเข่าแล้ว
ต่อไปผู้ชายหัวแม่มืออยู่ไหน อะไรตรงนี้ อยู่ระหว่างคิ้วพร้อมโน้มตัว นี่ไหว้พระผู้ชายโน้มตัวโน้มให้สุดเลยเนี่ย ไหว้พระสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการนอบน้อมต้องก้มให้สุดเนี่ยผู้ชายก้มแบบนี้เลยนะ
ที่มันหุ่นยนต์เลย
เสร็จเรียบร้อยต่อไปไหว้ลำดับที่สองไหว้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีพระคุณ พนมมือระหว่างอก เหมือนกับไหว้พระเลยแต่แค่เลื่อน เลื่อนหัวแม่มือมาอยู่ที่ ปลายจ